พอพอแล้วตอนนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองตอนนี้ทำเพื่อใครทำเพื่อพ่อคือธรรมคือวินัย ทุกวันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อเราเราทำเพื่อพ่อคือธรรมคือวินัย นี่คือพ่อนี่คือแม่ของเรานี่เราทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เราไม่ได้ทำเพื่อเราอีกแล้วนั่นแต่ตอนแรกมันต้องทำเพื่อเราเพื่อตัวเราเองเท่านั้น เอ้าเรามีอะไรที่ขวนขวายเพื่อเราล่ะเอ้าตอนนี้ทรัพย์สมบัติเรามีหรือยัง ความสว่างไสวภายในใจเกิดหรือยัง ความเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเกิดหรือยังความชุ่มเย็นของจิตเกิดหรือยัง นี่ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ที่ออกบรรพชาหรือแต่ตั้งที่เป็นฆราวาสตั้งแต่เป็นฆราวาสเป็นพระขาวนี่มุมานะบากบั่นมากที่สุดเรานี่นะนี่เรียกว่าเห็นแก่ตัวแต่ว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยพี่น้องพวกพ้องวงศาคณาญาติจึงคิดว่าเราเราตัดช่องน้อยไปเฉพาะตัว ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น เพราะเรายังไม่พร้อมนี่ใช่ไหมล่ะ คือการที่จะตั้ง หลักปักฐานหรือว่าสร้าง สิ่ง ที่บอกว่ายิ่งใหญ่หรือว่าสร้างบ้านสร้างช่อง สร้างโรงงานมันก็ต้องมีความพอสำหรับทรัพย์สมบัตินี่คือทางโลก ภายในก็ทรัพย์สมบัติภายในก็เช่นเดียวกันเรียกว่าอริยทรัพย์นี้มันต้องเพียงพอซะก่อน มันจึงจะสามารถออกสู่โลกออกสู่สงสารได้นี่คือความพอ นั้นแต่ต้องมีความเคารพนะถ้าไม่ไม่มีความเคารพไม่สามารถที่จะมีคำว่าพอ นี่แล้วก็ทำไปตามปฏิปทาของพวกเราถ้าไม่มีความเคารพล่ะคำว่าพอนี้จะไม่มี แต่ว่าเมื่อมีความเคารพแล้วเออพอพอได้อย่างรวดเร็ว นี่เอาเพื่อตัวเองก่อนเอาเอาขวัญขวายเพื่อตัวเองในมรรคในผลในมรรคในผล รู้ว่าตัวเองไม่พอนี่ เวลาที่เขานินทา ดุด่าว่ากล่าวเจ้ต้องตะละเถิดมันก็หวั่นไหวไปตามนั่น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 อยู่ตลอดเวลาเอาตอนนี้ยังไม่พอกิเลสนะตัณหาหยาบมันฝังอยู่ในจิตในใจของเราฆ่ามันตลอดฆ่ามันตลอด ไม่ให้มันออกมาเป็นพ่านนี่ นั่นก็เลยเขาเรียกว่าทำเพื่อตัวเองแต่ทำด้วยความเคารพทำตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้าตามธรรมตามวินัยนั้นๆไม่ใช่ว่าทำตามใจตัวเองนะ ถ้าทำตามใจตัวเองร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้านไม่สามารถที่จะส่งมรรคส่งผลได้ แต่ถ้าทำตามตามตามวินัยโห ร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้านก็ส่งมรรคส่งผลส่งมรรคส่งผลเกตวันเอ้าเกตปีนั่นสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นถ้ามีความเคารพเทิดทูนในศาสดาตัวเองด้วยธรรมด้วยวินัย ในตัวนี้พวกเรานี่มันไม่ค่อยเคารพจี เอ้าอยากจะทำอะไรก็ทำไปทำอะไรก็ทำไปมันก็ทำเพื่อตัวเองแบบทางโลก ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองตามธรรมตามวินัย นั่นตนยังไม่สามารถเป็นที่พึ่งของตนได้ มันก็ต้องสู้ ทางโลกก็จะเห็นมองเห็นก็บอกอ้าวก็ทำเพื่อตัวเองไม่ได้เอาหมู่ไม่ได้เอาพวกไม่เอาคณะ ไม่เอาบาสุริกาก็ใช่ แต่มันก็ไม่ใช่ เพราะเหตุว่าเรายังไม่มีความเพียงพอภายในใจของเราความชุ่มเย็นยังไม่เกิดนั่นมันก็ต้องสู้สู้แบบเอาเอาแบบนั้นแหละสู้แบบ ลูก ยอดกตัญญู ไม่ได้สู้แบบสุ่มเดานะนี่ผู้สู้แบบลูกเจ้ากตัญญู คือสู้แบบตามธรรมตามวินัยเป็นแบบเป็นแบบที่พ่อได้วางไว้ในมรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญา นั่นธรรมวินัยนี่ เป็นตัวแทนของผู้เป็นพ่อหรือเป็นตัวสดสดร้อนๆของผู้เป็นพ่อในปัจจุบันเลยนะ ถ้าเรามีความเคารพทูลย่อมที่จะเป็นอย่างนั้น จะบอกว่าเป็นตัวแทนก็ใช่ แต่ผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นจริงๆเปรียบเสมือนพ่อเดี๋ยวนี้ขณะนี้นะ มองดูอยู่ตลอดอยู่ตลอดนี่ด้วยความเคารพ ในศาสดาในธรรมในวินัยนะไม่ใช่ว่าเคารพเฉยๆนะเคารพต้องปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยด้วย นั่นก็ดังที่หลวงปู่ได้พูดตั้งแต่เริ่มต้นว่าสมัยก่อนนี้เราทำเพื่อตัวเองแต่ทำตามธรรมตามวินัยแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่อพ่อคือธรรมคือวินัย เราจะรักษาไว้ตามสติกำลังปัญญาของเราเท่าที่จะทำได้ จนวาระสุดท้ายวันที่เราสิ้นลม นี่พูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ นี่พูดอย่างไม่แคร์ใครด้วยนี่เราพูดแบบลูกที่ดีหรือในสถานะลูกยุลูกยอดกตัญญูหรือผู้โอรสผู้เกิดจากธรรม คือไม่มีข้อสงสัย ข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆไม่มีในจิตในใจอีกแล้ว ไม่ได้คิดว่าเอ้าพ่อเรานี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้รูปลักษณะของพระองค์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ได้สงสัย กิริยาท่าทางของพระองค์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่เป็นสมมุติและที่ ไม่ใช่สมมุติ คือทั้งที่เป็นสมมุติและที่เป็นวิมุตติคือทราบหมดคือไม่ได้สงสัยคือต้องใช้คำว่าสิ้นสงสัยในผู้เป็นพ่อ นั่นเมื่อสิ้นสงสัยในผู้เป็นพ่อกราบหมอบหมอบหมอบให้กับผู้เป็นพ่อตลอดตลอด นี่เรียกว่าลูกยอดกตัญญู เราจะมีบ้างไหมล่ะ เราจะแสวงหาหมู่แสวงหาคณะเพื่อรักษาหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันก็ยังไม่มียังไม่เห็น เห็นแต่โกโลโกโสเลอะเทอะมากราบเรามิก็มีแค่นั้นแหละ ก็เพื่อลาภสักการะเพื่อความสรรเสริญเดือนยอนเอาถ้ามีลูกยอดกตัญญูนะ ผู้นั้นหวังที่สุดที่จะรักษาไว้ซึ่งผู้เป็นพ่อคือธรรมคือวินัยโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียว นี่ก็เหมือนที่หลวงปู่พาลูกพาหลานทำเอาการก่อสร้างถึงจะมีก้อนเล็กๆน้อยๆสำหรับที่อยู่ที่พักที่อาศัย นอกนั้นยังไม่อนุญาตด้วยประการทั้งปวง เราไม่อนุญาต เราถือว่าพ่อเรานี่ประสูติในป่าตรัสรู้ในป่าแสดงธรรมในป่าแล้วนิพพานในป่า เราเห็นพ่อเราสร้างอะไรบ้างไหมล่ะ นั่น เราไม่เห็นนี่ว่าพ่อเราสร้างโน่นสร้างนี่ สร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่เรายังไม่เห็น และคณะสงฆ์ก็ยังไม่เห็น พระโมคคัลลา ก็ไม่ใช่ว่าองค์ท่านสร้างวัดนี่ นั่นพระนางวิสาขานี่ เพียงแต่ดูแล และจัดระเบียบศาลาอยู่จุดนี้เอาสงฆ์แสดงที่ นี่คือศาลาอ้าวนี่คือกุฏิวิหารนี่คือเวสกุฏินี่คือทางจงกรมนี่คือที่ฉันน้ำปานะก็แล้วแต่ที่จะ ให้สงฆ์ที่แสดงที่นั้นๆนี่ ไม่ได้มีว่าพระโมคคัลลาหรือพระสารีบุตรสร้างวัดนี่ใช่ไหมล่ะ ในเรื่องพวกเราทุกวันนี้มันก็เลยเกินคูเกินบา เอาในเรื่องความเคารพเทิดทูนในธรรมในวินัยในผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้ามีบ้างไหมล่ะ อันนี้ยังไม่เห็นนะเราพูดตรงๆนะ แต่เราตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชาหรือตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาสนี่ด้วยความเคารพเทิดทูนในศาสดานี่โหยอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งนะเรานี่เราพูดตรงๆนะ